ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับ Channel ปลูกไม้ก็มาทักทายกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ ท่านที่ติดตามหรือชื่นชอบในการปลูกไม้ผลหรือไม้ประดับนะครับ ก็มาแลกเปลี่ยนมาแชร์ประสบการณ์กันเท่าที่พอจะ แลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับตามที่เคยลองทำหรือว่าทำแล้วเกิดผลอย่างไรบ้างนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะพูดถึงทุเรียนนะครับทุเรียนที่ผมปลูกไปได้ สองเดือนขึ้นแล้วนะครับ แต่ว่าในสภาพพื้นดินที่ เป็นดินค่อนข้างเหนียวนะครับแห้งแข็งและระบายน้ำไม่ค่อยดีนักนะครับ ดังนั้นผมหลังๆมาเนี่ยในช่วงที่ปลูกปลูกซ่อมนะครับ ก็จะใช้ดินใบก้ามปูนะครับ รองก้นหลุมหรือว่าขยายหลุมนะครับอาจไม่ใช่รองก้นหลุมเลยทีเดียวนะครับก็คือ อย่างน้อยๆก็หนึ่งลูกนะครับเป็นใบก้ามปูที่ผุนะครับไม่เชิงเป็นดินใบก้ามปูซะทีเดียวนะครับ เป็นดินใบก้ามปูเก่าๆคลุกกันอยู่นะครับที่เขาขายประมาณถุงละสามสิบห้าบาทนะครับ ก็มาขยายหลุมนะครับทั้งด้านข้างและก็ด้านล่างนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นด้านข้างนะครับ พอขุดลงไปก็จะไม่ได้รองก้นหลุมมากเท่าไหร่นักนะครับ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับทำไมถึงพูดถึงความสำคัญของ การนำ ใบก้ามปูหรือดินใบก้ามปูนะครับมาช่วยในการปลูกทุเรียนในสภาพพื้นดินที่ เป็นดินค่อนข้างเหนียวและไม่ระบายน้ำนะครับ ก็เพราะว่า จากการลองปลูกนะครับแม้เราจะปลูกซ่อมจำนวนมาก หลายครั้งนะครับหลายต้นนะครับก็ตามถ้าสภาพดินเดิมที่เป็นดินเหนียว ปลูกกี่ครั้งกี่เที่ยวนะครับก็ จะมีสภาพเป็นลักษณะใบเหลืองนะครับ เนื่องจากการเจริญเติบโตการ หาอาหารของระบบราก เป็นไปได้ไม่ดีนะครับดังนั้นส่งผลต่อต้นทุเรียนสภาพใบนะครับ ทั้งแม้แต่เราไม่ต้องวัดค่าก็จะพอทราบได้ว่ามันไม่มีความเหมาะสมกับการเจริญเติบโตของทุเรียนนะครับ ดังนั้นสิ่งที่ทำได้หากเราต้องการปลูกจริงๆก็คือต้องหาดินดีนะครับมาใช้ในการปลูกทุเรียนนะครับ ดังนั้นวันนี้นะครับหลังจากผ่านไปมากกว่าสองเดือนนะครับทุเรียนต้นนี้ผมก็ปลูกแบบ ไม่ได้เสมอผิวดินเดิมนะครับจะเห็นว่าดินรอบๆนี้ผมเติมใบก้ามปูไปแล้วนะครับ นี่เป็นดินใบก้ามปูอยู่บ้างนะครับ ออยู่ด้านข้างนะครับ ทีนี้ เนื่องจาก ดินใบกัมปูที่ใส่ไปยังมีน้อยนะครับผมก็เลยปลูกรอย โคนไว้ก่อนนะครับตรงนี้จะเป็นโคนดินเดิมนะครับนี่เป็นเบ้าถุงดินเดิมเลยนะครับ ส่วนนี้นะครับ สองเดือนก็ยังไม่ตายนะครับต้นยังอยู่ได้ หรืออยู่ได้ดีกว่า ทุเรียนที่เราปลูกลงดินแน่นแล้วก็เสมอปากถุงไปเลยนะครับ อันนั้นโอกาสแห้งตายดินแข็งแล้วก็ไม่รอดสูงมากนะครับแต่ตรงกันข้ามกับ เราไม่ปลูกให้ให้จมดินไปเลยนะครับไม่ปลูกให้เสมอระดับดินเดิมซึ่งเป็นดินเหนียวหรือดินไม่ดีนะครับ ทุเรียนกลับรอดแล้วก็มีการเจริญเติบโตที่มีแนวโน้มว่าจะ ไปข้างหน้าได้ดีนะครับ มีแนวโน้มว่าจะเป็นทุเรียนต้นสวยๆให้เราได้ ชื่นชมอีกต้นหนึ่งได้ดีมากกว่าที่จะปลูกเสมอดินในดินที่ไม่ดีไปเลยนะครับทั้งที่เราปลูกลอยไว้อย่างนี้รดน้ำทั่วไปนะครับ รอดดีกว่าที่จะปลูกลงไปนะครับนี่ก็เป็นข้อคิด มาฝากมาแชร์นะครับกับท่านที่กำลัง ปลูกทุเรียนโดยเฉพาะที่เจอสภาพดินที่ไม่ดีแต่เราอยากปลูกทุเรียนนะครับ ก็คือสรุปก็คือถ้าเป็น ดินไม่ดีดินค่อนข้างเหนียวนะครับเราปลูกลอยไว้โคนไว้ก่อนนะครับปลูกไว้แบบนี้เลยนะครับรดน้ำทั่วไป นะครับ แล้วก็ค่อยเอามาเติมนะครับอาจจะเป็นดินดีดินใบก้ามปูหรือ อ่าดินที่เป็นการเน่าสลายผุของใบไม้นะครับซึ่งวันนี้นะครับ ผมเองก็จะนำใบไม้นะครับที่ผมกวาดอยู่ตาม โคนต้นไม้ทั่วไปนะครับ ซึ่งมีการแห้งแล้วอาจจะมีดินปนมาอยู่บ้างนะครับ มากลบนะครับ ใบไม้พวกนี้เป็นจากต้นไม้หลายชนิดเลยนะครับ แห้งดีแล้วนะครับผมก็จะนำมากลบ นะครับลงตรงบริเวณ เบ้าดินที่ลอยอยู่นะครับให้เสมอ ระดับปากถุงเดิมนะครับแทนที่เราจะใช้การขุดดินที่ไม่ดีซึ่งเราทราบอยู่แล้วว่าจะพาดินแน่นไปเรื่อยๆรากขยายได้ไม่ดีหรือเดินไม่ได้เลยนะครับส่งผลต่ออาการใบเหลืองในอนาคตนะครับ ดังนั้นผมก็จะ ใช้ใบไม้พวกนี้นะครับที่กวาดได้อยู่ตาม รอบๆบ้านเองนะครับมาปกคลุมดูนะครับ ผลจะเป็นอย่างไรนะครับจะได้ เอามาแชร์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะ ลองนำใบไม้เหล่านี้นะครับลงกลบก่อนนะครับ ครับตอนนี้ก็ได้นำ จำพวกใบไม้แห้งนะครับปนปนดินบ้างที่กวาดได้มานะครับ มาลงกลบ บริเวณ ถุงดินนะครับเบ้าดินที่ลอยอยู่เมื่อกี้นี้นะครับ ตอนนี้ก็ได้ขยายข้างโดยใช้ จำพวกใบไม้แห้งซึ่ง ตามหลักคิดนะครับก็คงจะช่วยให้การเดินของรากนะครับ หรือ การเจริญเติบโตได้ดีมากกว่าที่จะ เรามาลุ้นกลบด้วยดินที่ไม่ดีแล้วรอว่าการใส่ปุ๋ยหรือบำรุงต่างๆจะช่วยให้ทุเรียนของเรา เจริญเติบโตได้นะครับ ซึ่งอันนั้น ก็หลายครั้งก็ยังคงได้ทุเรียน ที่ แคระแก่นไม่เติบโตนะครับสำหรับ ในดินที่ค่อนข้างเหนียวนะครับ ลักษณะที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เรา ได้ขยายหรือก็กลบลงไปแล้วนะครับ ต้นถัดที่ถัดไปจากต้นที่ปลูกเป็นทุเรียนหมอนทองที่เห็นอยู่ด้านหลังนะครับ ที่มีใบเหลืองเป็น ทุเรียนที่ เพาะเมล็ดลงปลูกนะครับ ที่ได้ชื่อว่าเป็นทุเรียน บ้านแล้วมาปลูกนะครับ ก็ยัง ค่อนข้างจะเจริญเติบโตได้ช้านะครับ เมื่อเจอกับสภาพดินที่ไม่ดีนะครับ อันนี้ก็ปลูกเป็นต้นไว้เผื่อเปลี่ยนยอดหรือเสียบข้างนะครับ เดิมทีก็จะมีต้นทุเรียนอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงที่ ตำแหน่งที่ปลูกต้นใหม่ซ่อมลงไปนะครับ แต่โดยวิธีการเดิมนั้นเขาก็ระบบรากเจริญไปไหนไม่ได้เพราะเจอแต่ดินเหนียวดินแน่นนะครับ เวลารดก็ ไม่ค่อยระบายน้ำนะครับ สภาพความพรุน ของดินไม่มีนะครับ ก็เลยใช้วิธีนี้ก็น่าจะเป็น ทางเลือกทางรอดนะครับของการปลูกทุเรียนสำหรับท่านที่กำลังจะ ลงปลูกทุเรียนใหม่ในสภาพดินที่ไม่ดีนะครับ ขอแนะนำว่าให้หาดินดีเข้ามาใช้หรือ ขยาย หลุมปลูกนะครับให้กว้างก่อนนะครับ แล้วก็ปลูกให้เสมอผิวดินหรือยกโคกลอยไว้เพื่อที่จะรอว่า เขามีการเจริญเติบโตหรือรอดนะครับ จากภาวะ ที่อาจจะเป็นอากาศร้อนหรือการฟื้นฟูสภาพต้นหลังจากลงปลูกนะครับ ครับคลิปนี้ก็มาแชร์ข้อมูลนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปมาติดตามชมนะครับว่า ลักษณะนี้ อาจเป็นไปได้หรือไม่ในการปลูกทุเรียนเพื่อ หวังที่จะให้มีการเจริญเติบโตที่ดีต่อไปนะครับ คลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ